ไปไหนมา
แต่งรถมา
โอ้โห จัดชุดใหญ่เลยนะ
ทำไมทำรอ
ทำงานเลย ทำงานเลย
ทำไมอ่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
ทำงานค่ะ ทำงาน
เห็น
แต่งรถหมดเยอะแล้ว
แต่งรถหมดเยอะแล้ว รีวิวขายต้องขายของให้ได้ใช่ไหม
ใช่นี่
โอ้ ก็ฝากไว้ด้วยนะใครอยากได้แบบนี้ก็มาจากพี่ปาร์คแปดริ้วเลยนะอีโวสายอีโวรู้กันนะรถไฟฟ้านะครับปาร์คแปดริ้วนะครับเดี๋ยววันนี้เมียบ่นแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตขายล้อก่อนนะขายล้อหาราคา ค่าอะไรแต่งมอไซค์ก่อนนะแบบขายให้แบบถูกๆเลยนะเพราะว่าเพิ่งไปแต่งอะไรเข้ามานะยังไม่ได้ใช้เงินเลยต้องหาเงินไปให้เขาก่อนนะเดี๋ยวมาตามเลยครับผมมาก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้มีล้อสายดำๆดุๆมาทั้งหมด1 2 3 ชุดแล้วก็ล้อเงาอีกชุดหนึ่งนะโอ้แบบแต่ละชุดนี่โคตรเทพเลยวันนี้เอาราคาเด็ดๆเลยใช่ไหม เมียผมบอกเอาราคาเด็ดๆเลยเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกนะครับเป็นล้อ6รูนะครับ 139.7 นะครับ 9.5 ด้านหน้า 10.5 ด้านหลังล้อฟาสนะครับ ฟาส 6N1 นะครับ เป็นล้อใหม่นะครับไร้ตำหนิเลยคู่ยางครับนิโรลีนนะ255/5 R18 นะครับถ้าเกิดใครใช้ตัวสูงเราจัดทรงให้ฟรีเลยแล้วก็ราคาสุดพิเศษเล้าๆเลยนะก็ล้อพร้อมยางชุดนี้ถ้ามือหนึ่งนะ 28,000 แน่นอนนะถ้ามีจัดทรงก็อีก 30,000 กว่าๆนะ 30,000 กว่าๆแต่วันนี้ผมให้พิเศษเลยนะฮะเอาไปถูกๆเลยเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว 20,000 บาท จัดทรงให้ฟรีตัวสูงย้ายแหนบตัวเตี้ยก็โหลดได้นะครับจัดทรงให้ฟรี 20,000 บาทถ้วนๆฟังไม่ผิดนะล้อเปล่า 17,000 นะฮะยางอีกประมาณ 9,000 ถึง 10,000 แล้วก็จัดทรงอีกก็เกือบ 30,000 นะวันนี้เอาไป 20,000 ฟรีจัดทรงนะฮะแล้วก็ฟรีจัดทรงด้วยของแถมมีเหมือนเดิมนะฮะครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปอกกันสั่นแถมครบนะครับแล้วก็เสื้อร้านด้วยครับนะเสื้อร้าน1ตัวนะครับบล็อกถอดล้อขันล้อน้ำยาขัดยางบายก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนะชุดนี้ฝากไว้ด้วยครับ 20,000 บาทถ้วนจัดทรงฟรีจัดส่งฟรีเดี๋ยวมาตามต่อนะครับชุดเทพๆนะครับขยับ step ทีละ step กันไปนะฮะก็บอกเลย สวยมากๆ6รูสำหรับใครที่ชอบไม่ล้นนะครับชุดนี้แนะนำเลยครับฟาส 6ZD ครับฟาส 6ZD 8.54 ล้อนะฮะ 8.54 ล้อนะครับ6รู 139.7 คู่ยางเทพครับนิดโตนะเท่ากัน4เส้นเลย 255/50 R18 ยาง ปี 22 ครับชุดแรกยางค้างปีเบียดปีนี้ปี 22 ฮะเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยชุดนี้ล้ออย่างเดียว 17,000 นะครับยางอีก 20,000 นะครับก็โห 37,000 เนาะจัดทรงอีก 4-5,000 ก็เบ็ดเสร็จก็มีประมาณ 40,000 แต่วันนี้ลดไปอีกแล้วครับลดราคาไปเลยพิเศษพิเศษยางใหม่เลยตำหนินะฮะนี่สติกเกอร์ยังอยู่เลยนี่ด้านหลังล้อใหม่จริงๆนะฮะจากถ้าเกิดรวมจัดทรงก็ชุดนี้ประมาณ 40,000 แต่วันนี้เอาไปเพียง 30,000 บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว30,000ล้อพร้อมยางใหม่ไร้ตำหนิจัดส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมาที่ร้านจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะคุ้มไม่คุ้มลองมาดูครับตัวสูงแย่แหนบตัวเตี้ยก็จัดส่งได้ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเลยทุกรุ่นนะครับจัดส่งให้ฟรี 30,000 บาทครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นมีครบทุกอย่างครับเดี๋ยวขยับตามมาอีกนิดนึงทีละ step นะครับตัวนี้เป็นล้อฟาสเหมือนเดิมครับล้อฟาสเลสซิ่งครับ6รู 139.7 ตัวนี้บอกเลยล้อเงาครับมี1เดียววันนี้ทั้งหมด3ชุดล้อดำ1ชุดล้อเงา6รู 139.7 กว้าง 8.5 ยางขยับมาอีกนิดนึงเป็นยางเทพโคตรๆนะ Nitto 420S นะครับ Japan นะครับขนาดยาง 255/50 R18 ยางปี 22 นะครับทุกคนนะยางปี 22 ใหม่ๆเลยนี่ตุ่มเส้นสียังอยู่นะครับชัดไหม ชัดนะJapan เมื่อกี้มาเลยนี่ Japan ล้ออย่างเดียว 17,000 ยางอีก 24,000 นะฮะยาง 24,000 ล้อมัน7ก็ประมาณ 40,000 กว่าจัดทรงอีกก็โอ้ 45,000 up แน่นอนชุดนี้แต่วันนี้จัดให้ราคาพิเศษเลยเอาไปเพียง 32,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะโอ้โหว้าวว้าวว้าว 32,000 บาทจัดส่งให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีของแถมครบครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่น สติกเกอร์น้ำยาบล็อกล้อนะครับเรามีให้ครบเลยครับ 32,000 ชุดนี้นะเป็นล้อใหม่ยางใหม่ทุกชุดเลยนะครับเดี๋ยวขยับมาอีกนิดนึง6รูวันนี้เอาใจสาย6รูทั้งนั้นเลยล้อดำนะเป็นงานของ D2 ครับตัวนี้นะก้านยก T37 กว้าง9 Offset 0 6รู 139.7 นะล้อไทยนะครับรับประกันด้วยครับตกหลุมดุ้งแตกแหก1ปีเคลมฟรีโคตรสวยนะครับบอกเลยสีดำเงาหยอดแดงนะครับสำหรับงาน D2 นะครับก็เป็นล้อใหม่ไร้ตำหนินะส่วนยางขนาดเท่าไหร่เอ่ย Nitto อ้าว Nitto อีกแล้วครับผม 420S นะครับ 255/55 R18 อันนี้จะใหญ่ขึ้นมากว่า 50 นิดนึงยางปี 22 ครับ ยางปี 22 Made in Japan นะครับบอกเลยตุ่มเส้นสีไม่ต้องพูดถึงยางใหม่นั่นเองครับนี่สติกเกอร์ยังอยู่ยังไม่เคยลอกยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยจริงๆครับรับประกันแน่นอนว่าล้อใหม่ยางใหม่แน่นอนนะจ๊ะแกะกล่องเลยจ้าก็ชุดนี้ล้อไร้ตำหนิยางไร้ตำหนิเอาไปเพียงครับ 34,000 บาทเท่านั้นครับโอ้ว้าวว้าวว้าว 34,000 บาทครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นแถมครบนะครับต่างจังหวัดจัดส่งฟรีนะถ้ามี turn ราคาลงอีกราคานี้สุดๆเน็ตๆแล้วนะลูกค้านะถ้าเกิดไม่จัดส่งนะครับได้ราคาเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วมาที่ร้านเถอะครับจัดส่งให้ฟรีนะฟรีฟรีฟรีนะครับบอกเลยถ้าเกิดใครได้4ชุดนี้ไปโคตรคุ้มเดี๋ยวมาเทียบราคาอีกทีนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ราคากลับหลังไปอีกนิดนึงนะก็ชุดนี้ 34,000 นะก็ชุดนี้ ล้อฟาส 32,000 คู่ยาง Nitto Japan นะครับ2ชุดข้างหลังเป็น Japan อันนี้ Nitto มาเลนะครับล้อฟาส 6ZD ล้อพร้อมยาง 30,000 บาทนะโอ้โหแบบราคาแล้วเราก็ล้อฟาส 6N1 ล้อคู่ยางชุดนี้เอาไปเพียง 20,000 บาทเท่านั้นจ้ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยู่แถวบางทรายชลบุรีครับก็แวะมาหาร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้ครับก็วันนี้ขออนุญาตขายถูกๆครับเพราะว่าไปจ่ายค่าอะไรนิดนึงครับค่าอะไรเทพเราก็ต้องขายของในร้านออกก่อนเดี๋ยวเมียด่าครับฝากด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มทุกวันวันนี้ขออนุญาตขายล้อถูกๆเอาเงินไปให้ค่าอะไรมอไซค์ก่อนทุกคนสวัสดีครับ